สวัสดีครับผมแม็กโรซ่ายุทธยาครับผม สวัสดีครับผมแม็กโรซ่ายุทธยาครับผม วันนี้จะมารีวิวครับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็น โตโยต้า ท้ายโด่งครับ เครื่อง1,600ครับเกียร์ออโต้นะครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผมคันนี้นะฮะ มาชมรอบคันกันดีกว่าครับ สีสันรอบคันจัดว่าสวยนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับคันนี้นะครับผม ราคาถูกๆครับเอาไปใช้งานครับ ตามนี้คันนี้มีตำหนิอยู่สองที่นะครับผมเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ ภาษีเต็มนะครับคันนี้ภาษีเต็มครับผม อีขาว มาชมภายในกันดีกว่าครับ นี่นะครับ เดิมๆครับภายในนะครับผม เดิมๆเลยเป็นเกียร์ออโต้ครับเกียร์ดีครับผมเข้าไม่หลุดไม่เด้งครับผมไม่กระชากนะครับผม ตำหนิที่หนึ่งนะครับวิทยุครับวิทยุจะไม่ได้นะครับเอาจะไปซ่อมหรือเก็บงานเองหรือจะให้ ทางเราเก็บงานให้ก็ได้ครับแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับผม ได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังหุ้มมาแล้วนะครับภายในครับสีสันนะครับผม สวยงามนะครับตามสภาพนะครับเบาะสวยอยู่นะครับผม มาดูที่นั่งตอนหลังกันดีกว่าครับผม นี่นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ มีที่พักแขนนะครับข้างหลัง นั่งสบายครับกว้างขวางครับคันนี้นะฮะสมราคาครับเพราะว่าผมว่าคุ้มเกินราคาเลยแหละคันนี้ นะฮะ ตำหนิที่สองคือกระจกนะครับกระจกไฟฟ้านะกระจกไฟฟ้าคู่หลังนะ มันใช้งานไม่ได้นะครับผมจะให้ทางเราเก็บให้หรือจะเอาไปซ่อมเองก็ได้แล้วแต่นะครับผม คู่หลังครับคู่หลังใช้งานไม่ได้คู่หน้าใช้ได้ปกตินะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ อันนี้ใช้ได้ปกตินะครับแต่ไม่ค่อยสวยนิดหน่อยมีครับนะครับ มีรอยแตกมาจากเจ้าของเก่านะครับผม มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ แก๊สเดียวติดครับผม ไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับ นี่ครับเครื่องยนต์ น้ำไม่ดันนะครับใช้งานปกตินะครับคันนี้นิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อย ต่อไปมาเช็คควันกันครับ ไม่มีควันไหลนะครับควันไม่ไหลนะครับ มาดูตรงท่อไอเสียมั่งครับว่ามีควันไหม ไม่มีควันนะครับผม ไม่มีควันนะครับ มาชม ประตูหลังบ้างครับประตูที่5นะครับผม มาชมประตูที่5กันดีกว่าครับ นี่ครับ พอดีเมื่อกี้มีรถไถนามาครับเลยต้องขยับรถหน่อยนะครับผม นี่นะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับไม่มีรอยชนเลยนะครับผม มียางอะไหล่ให้พร้อมครับ ลืมบอกไปนะครับเบาะหลังนะครับสามารถพับได้นะครับสามารถพับได้นะครับผม นี่นะครับคานตรงคานเดิมเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ยฝุ่นเยอะไปหน่อย ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะต้องรีบปิดหน่อยนะครับผม คุ้มไหมครับคันนี้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับขอเสนอขายในราคา 27,800 บาทเท่านั้นครับผม 27,800 บาทเท่านั้นครับผม นะครับ คุ้มไหมครับนี่เรามาชมรอบคันกันอีกทีครับผม 27,800 บาทครับผม 27,800 บาทครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจครับผมสนใจครับโทรมาเลยครับ 095 ครับ 859 5309 ครับผม 095 ครับ 859 5309 ครับผม อยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับโทรมาครับผมหรืออยากเห็นอยากดูวิดีโอคอลก็วิดีโอคอลมาได้ครับผม มีบริการส่งต่างจังหวัดเหมือนเดิมครับผม สนใจครับสนใจโทรมาครับ ขอบคุณครับผมแม็กซ์ซ่ายุทธยาครับผม